ทั้ง หก รุ่นในไทยนะครับ ยู เอ็น ซี ตีมีไหมนะครับ บอกตรงๆนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ แต่วันนี้นะครับ ดีใจเอามากๆเลยนะครับ ในที่สุดนะครับ ก็ครบเป็นแผงแรกจนได้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับตีก็ได้มาครบแล้วนะครับเหรียญที่หายากที่สุดก็คือเหรียญนี้นะครับเหรียญสิบบาทสองสี ยู เอ็น ซี แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ทุกเหรียญในแผงนี้นะครับ ครั้งแรกเลยนะครับที่ตีสะสมนะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี ได้นะครับปึ๊บอย่างนี้ครับเขาเรียกว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับพญาครุฑนะครับสองห้าอะไรนะหนึ่งห้า สองห้าสองศูนย์นะครับ ยู เอ็น ซี ทุกเหรียญนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับสองห้าห้าศูนย์แล้วก็สองห้าสองสองแล้วก็สองห้าสองห้านะครับ แผงนี้นะครับ ย่อแป๊บหนึ่งนะครับ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับเหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี แผงแรกของตีนะครับ มีเพียงแผงเดียวเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็แบบผ่านใช้นะครับ ผ่านใช้แผงละพันห้าครับเพื่อนๆ มีตัวนี้เป็น ยู เอ็น ซี เหรียญเดียวนอกนั้นจะเป็นผ่านใช้ครับ สนใจติดต่อเลยนะครับ ทักมาเลยนะครับ